สวัสดีค่ะ บลจฟิลลิปจะมาเล่าข่าวสารดีๆประจำเดือนสิงหาคม มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ บริษัท Apple รายงานผลประกอบการไตรมาสสามทำสถิติรายได้สูงสุด แม้ว่าสถานการณ์ในตลาดตอนนี้นะคะ จะมีความไม่แน่นอนในหลายปัจจัย เช่น ปัญหา supply chain เศรษฐกิจชะลอตัว หรือแม้แต่การระบาดของโควิด แต่ล่าสุดค่ะ บริษัท Apple ก็ได้ประกาศผลประกอบการในไตรมาสสามของปีนี้ โดยสร้างรายได้สูงสุดนะคะที่ แปดหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ หรือเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ซึ่งสอดคล้องกับการประมาณการของ Wall Street ด้วย โดยสัดส่วนหลักมาจากยอดขาย iPhone กว่า สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ โดยทิมคุกนะคะ ซี อี โอ ของบริษัท Apple ได้กล่าวว่าผลประกอบการที่ดีนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการบริหารธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ ในสภาวะแวดล้อมที่มีความท้าทาย นอกจากนี้จำนวนผลิตภัณฑ์ของ Apple นะคะ ก็ได้ถูกใช้งานในตลาดเนี่ยสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในทุกทั่วภูมิภาคและกลุ่มผลิตภัณฑ์ด้วย นอกจากธุรกิจหลักด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่น iPhone iPad MacBook และ Apple Watch แล้วเนี่ย บริษัท Apple นะคะ ก็ได้มุ่งพัฒนาเพื่อเข้าสู่อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าอีกด้วย โดยล่าสุดเนี่ยได้มีการจ้างหัวหน้าทีมออกแบบและพัฒนามาจากบริษัท Lamborghini เพื่อเข้าร่วม Electric Car ของ Apple เช่นกัน และได้มีการจ้างพนักงานเนี่ยมากความสามารถนะคะ มาจากบริษัทชื่อดังอย่าง Tesla Aston Martin และ Porsche บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ชื่อดัง เพื่อร่วมกันคิดค้นและพัฒนาธุรกิจรถยนต์ของ Apple นั่นเองค่ะ
นีโอเตรียมเจาะตลาดมือถือ เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมา nio ได้จัดตั้งบริษัท nio โมบาย เทคโนโลยี เพื่อเป็นแรงเสริมสำหรับธุรกิจการผลิตมือถือ บริษัทนี้ถูกถือหุ้นทั้งหมดโดยบริษัท nio เน็กเชฟในฮ่องกง โดยทาง nio เองได้มีการวางแผนเพื่อศึกษาและรุกตลาดมือถือมาสักพักแล้ว สังเกตได้จากที่คุณวิลเลียม ลี แชร์แมน แล้วก็ ซี อี โอ ได้กล่าวไว้ในเดือนมีนาคมบริษัท nio โมบาย เทคโนโลยี จะมุ่งเน้นผลิตผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เช่น มือถือ อุปกรณ์สื่อสาร อุปกรณ์พกพาต่างๆ เอ ไอ ฮาร์ดแวร์ และพัฒนาซอฟต์แวร์ เป็นต้น nio ตั้งใจว่าเมื่อทุกอย่างพร้อมจะทำการผลิตมือถืออย่างน้อยปีละหนึ่งรุ่น เช่นเดียวกับ Apple และนี่ก็เป็นข่าวสารดีๆที่เรานำมาฝากในวันนี้ ขอบคุณที่รับฟังเราจนจบ ติดตามบลจ.ฟิลลิปได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้เลย เจอกันใหม่คลิปถัดไป ขอบคุณครับ